ครับ
สวัสดีครับพบกับน้องผายชาวฝักไทยนะคะ
โอเคภาษาไทยเมื่อกี้เราฝึกอ่านไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทบทวนสระ
ใช่ครับ
แล้วเราก็จะจบสระเล่มหนึ่งโอเคไหมดีใจไหมจะได้จบเล่มหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเล่มสองแล้วนะคะ วันนี้เราจะ ทำหน้าทบทวนสระกันโอเคไหมคะ
อือฮึ
อ่าเดี๋ยวแม่ผาอ่านสระทบทวนทั้งหมดก่อนอ่ะชี้ไปด้วยนะครับ
สระอะสระอาสระอิสระอีสระอึสระอือสระอุสระอูสระเอสระเอสระแอะสระแอสระโอสระ โอสระอสระอสระ เอสระเอสระเอียสระเอียสระเอือสระเอือสระอวสระอัวสระ อัมสระไอ ไม่มันสระไอไม่เป็นไรสระเอาลึลือลึลือ
โอเคเยี่ยมมากครับอ่ะก่อนที่เราจะ
แต่
ทำนี่เห็นไหมหน้าสุดท้ายแล้วเห็นไหม
ถ้าสุดท้ายมันก็จะเป็นแบบฝึกหัดเล็กๆอะไร
เป็นแบบฝึกหัดทบทวนรวมสระทั้งหมดนะครับอ่ะ อ่ะน้องผาดูที่แบบฝึกหัดนะครับเขาบอกให้น้องผาโยงเส้นจับคู่สระที่เหมือนกันเนี่ยเมื่อกี้น้องผาแอบทำไปแล้วใช่ไหมคะสองสระอ่ะเนี่ยตัวอย่างเขาคือสระอะไรคะ
ต้องเขาวงกตแบบนี้อ่ะ ใช่ แอะก็แอะแกะนั่นเอง
อ่าสระแอะคู่กับสระแอะอ่ะต่อไปสระ
สระแอคู่กับสระแอสระโอคู่กับสระโอ
อ่าน้องฟ้าดูฝั่งนี้
ต่อเอะเตะนี่สระเอะคู่กับสระเอะสระ
อ่ะจับคู่ได้เลยค่ะ
ครับ
ทำไปเลยอ่ะ
มาทำไม ลงงงเลย
อ่าดีมากเวลาเราจับคู่เราต้องโค้งอย่างนี้เราห้ามแบบจูดอย่างนี้ผ่านข้ามสระเออย่างนี้ไม่ได้นะคะ
เออ ใช่เพราะเพราะเพราะว่ามันก็จะ
ห้ามไปทับเขาใช่ค่ะ
ต่อไปสระ เอคู่กับสระเอ
อืม
ไปกันเธอก็ตัวอะไรก็ตัวอะไร
สุดท้ายสระอะไรคะ
สระโอ
คู่กับสระ
โอ
โอเคไหนน้องผาลองยกคำ
ถ้าเขากด
ที่ประสมด้วยสระแอะให้แม่ฟังหน่อยมีคำว่าอะไรบ้าง
สระแอะแกะและแพะ
โอ้โหมาเป็นชุดเลยอ่ะคำที่ผสมด้วยสระแอคะ
แกโฟเซ
โอ้โหแกสูสีมาเป็นประโยคเลยอะลูกอ่ะคำที่ผสมด้วยสระโอ
มาโกะ
<laughs> นี่ไงคำที่ผสมด้วยสระโอ เนี่ยคำเนี้ย คำว่าอะไรเนี่ยอันนี้เรา
โค
เนี่ยเราเรียกว่าอะไร
อืม
เนี่ยเนี่ย
ตัวฟี
ไม่ใช่เนี่ยที่เรานั่งเขียนหนังสือเนี่ย
โตโตเออ
ตอโอโตะไม่ตี
โต
อ่า
ไม่ตีหอยมันตาเตียเนี่ยมันก็
โต๊ะอ่าคำที่เติมวรรณยุกต์เข้าไปเราเรียกว่าโต๊ะ อ่าต่อไปคำที่ผสมด้วยสระเอะค่ะ
เตะบอลเออ
เตะบอลได้เตะเอะอะเละเทะใช่ไหมคะอ่าคำที่ผสมด้วยสระเอ
ใช่ เก
เกอะไร
เกเร
เกเรอ่ะคำที่ผสมด้วยสระโอ
เออมันก็ ละโอ โมโหเออแค่นี้เออจบ
โอ้โหโมโหอ่ะ ต่อไปมาดูที่รูปปลาอ่ะรูปปลาดูที่มีสระอะไรบ้างวันนี้ที่เขาให้น้องผาทบทวนมีสระอะไรคะ
สระอือสระอ้ำสระไอไม่มาลาย
อ่าสามสระนี้เขาให้น้องผาระบายสี
ก็คือเราชอบ
โอเคไหมคะสุดท้ายแล้วเราจะได้เป็นรูปอะไรออกมาคะ
วง ทำเขาวงกต ลูกปลาที่สวย
เออรูปปลาที่สวยปลาภาษาอังกฤษออกเสียงว่า
สลิด
ฟิช
ฟิ
ขึ้นต้นด้วยตัว
F S C เฟเฟซี
โอเคลองผ่าระบายนะ
คือเราชอบเขาวงกตอะ
ดูดีๆนะ มีสีอะไรบ้างวันนี้ที่เขาให้ระบายสระอือเป็นสีอะไรคะ
เขียวอ่อน
สระ
สระอำสีแดงเหมือนเราเลยแต่เป็นสี
อ่ะต่อไปสุดท้ายสระ
ไอไม่เวลาสีเหลือง
อ่ะ ดูดีๆนะ เพราะฉะนั้นระบายให้ถูกต้องนะ
คือเราชอบเขาวงกตอะ
จะได้เป็นรูปปลา อ่ะ ต่อไปมาดูด้านนี้ หน้านี้เขาให้ทบทวนสระอะไรบ้าง อ่ะ เขาบอกว่าให้น้องผาวงกลมล้อมรอบเฉพาะสระที่เขากำหนดมาให้
ในฟีดมี
อ่าเขากำหนดสระอะไรมาให้คะ
สระอาอยู่ในฟีด
อ่าวงกลมไปเลยอ่ะ
มันก็ไม่เหรอ
วงกลมสระอา เจอสระอาตรงไหนก็วงกลมไปเลย
เออมันคือมันง่ายเออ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 
โอ้โห หน้านี้มันง่ายมากใช่ไหมคะลูกอ๋ออ่ะต่อไป ใน octopus มีสระอะไรคะ อ่ะ บอกแม่ด้วยสิคะ
สระอี
อ่า บอกแม่ด้วย
สนุกอะ
สนุกเลยจบเล่มหนึ่งละ อ่ะ ต่อไป อุ้ย ในแมวเหมียวมีสระอะไรอยู่เอ่ย
สระอู
อ่ะ วงกลม
เนี่ยค่ะว่ามันเหมือนอะไรก็ไม่รู้
โอเค ต่อไปในอะไรนี่หมาป่าเหรอคะ ในหมาป่ามีสระอะไรอยู่เนี่ย
หมาป่าหรือหมาจิ้งจอกก็ได้
อ่า หมาป่าจะไม่จิ้งจอกไม่
สระ อือ
อ่ะ วงกลมสระอือ
แต่ตอนนี้ค่ะว่าเหมือนวงกลมเลยก็รู้
อ่า วงกลมเสร็จแล้วมายกตัวอย่างคำหน่อยสิ คำที่ผสมด้วยสระอา น้องหมาลองคิดคำดิ
อีกาเออ
อีกา ต่อไปคำที่ผสมด้วยสระอี
เออ สี ทาสี
ทาสี คำที่ผสมด้วยสระอู
ปูนา
ปูนา คำที่ผสมด้วยสระอือ
ถือมา
ถือมา โอเค ได้ อ่ะ ทีนี้หน้านี้ โอ้ย ลากเส้นไปหาสระใช่ไหมคะ
เออก็คือเราชอบเขาวงกตอ่ะคือเราชอบเขาวงกตนั่นคือเราชอบเขาวงกตอ่ะ
โอเค <laughs> อ่ะ ดูก่อน อ่ะ ปิดปากกาให้แม่หน่อยครับ อ่ะ ดูก่อน มีสระอะไรบ้างคะวันนี้
สระอึ
อ่ะ สระอึไปหาสระอึเลย ใช่ไหมคะ สนุกมาก อ่ะ ต่อไปสระ
สระแอ
โอ้ย ไปหาสระแอนี่ต้องดูดีๆนะ ต้องม้วนด้วยนะเนี่ย สระแอต้องม้วน ม้วนไปเขาวงกตเลยเจอ อ่ะ ต่อไปสระ
มันก็ต้องม้วนสระโอ
โอ้ สระโอยาวมากเดินทางไปตืดอ่ะ
ยากอ่ะ
ต่อไปสระ
ต่อไปสระ เอ
เอาสระเอไปตืดตืดตืดอ่ะ ต่อไปสระ
อัม
สระอัมโห สระอัมนี่โหเส้นแบบว่าเหลือคดเคี้ยวมาก
ไหนอะ
ต่อไปดูดิเนี่ยมาจากทางนี้ใช่ไหมตืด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 อ่ะ ต่อไปสระ
สระไอไม่มาลุง
แต่ไอ้ไม่มันลอยอยู่ไหนเอ่ย ตุ๊ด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 โห ไหนอยู่ไหนนี่แม่ยังงงเลยเนี่ย ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอ๋ออยู่ตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวน้องผาใช้สีเมจิก แต่ว่าใช้สีที่แตกต่างกัน โอเคไหม
โอเค
โอเคไหม เพราะฉะนั้นน้องผาจะต้องใช้ทั้งหมดกี่สี
เริ่มทำเริ่มทำ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกสีด้วยกัน โอเคไหมคะ
โอเค เริ่มทำดิ
อ่ะเดี๋ยวแม่หยิบให้ค่ะ
โอเคผัดเลือกสีหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวดูหน้าสุดท้ายที่หน้าสุดท้ายเขาให้ทำอะไร มีสระอะไร
นี่แต่
อ่ะดูด้านนี้ก่อนค่ะ ให้หาสระอะแล้วระบายสี อ่ะแสดงว่าเราผาต้องระบายสีอันไหนบ้างคะ
สลายนะที่
สระอะ
ใบสีสระอะใช่ไหม่ตืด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 
ใช โอเค ต่อไปให้น้องผากากบาทช่องที่ไม่ใช่สระอี อันไหนที่ไม่ใช่สระอีให้กากบาท ตืด
เมื่อกี้ผ่าน
ตืด อ่ะ ตืด ตืด โอเค ต่อไปโยงเส้นภาพกับคำที่ถูกต้อง อ่ะ ดูภาพดูซิ อ่ะ อ่านให้แม่ฟังด้วย น้องผาจะจับคู่คำไหนกับภาพไหน
มีแห
อ่ะ มีแห
แพมา
โอเค อ่ะ ต่อไป นี่สระอะไร
สระอุคะลุ
โอเค อันนี้สระ
อา
โอ้โห ไม่ได้ให้ให้เขียนสระอาเฉยๆ แล้วก็ระบายสีสระอา ต่อไปเขียนคำที่มีสระโอ โอ้โห ให้น้องผาคิดคำที่มีสระโอลงในดอกไม้
อ๋อพวก
อ่ะ คอโอโค
มี
มอโอโม หอโอโห อะไรไปเรื่อยๆ
อ๋อ
จนครบ อ่ะน้องผาจะเอาคำว่าอะไรบ้าง ลองคิดให้แม่ฟังดูสิเอาพยางค์เดียวก็พอ
ตุ้มตุ้มตุ้ม
เห็นไหมเขายกตัวอย่างคำว่าคอโอโคมาให้
โม
อ่ะ มอโอโม
โจ
โจ
โล
โล
โม
โม
เฮ้ยโมแล้ว
อ่ะ เอาไปแล้วเหรอ อ่ะ เอาคำอะไรอีก
นี่
ก็เอาพยัญชนะมาใส่โง
โน แต่
โตไหมโตโตโอโต
ฮะ ไอโตเออ
ไอโตอ่ะ อ่ะ ต่อไปอีกคำนึงคำว่าอะไรดี
โต อันนี้โฮ
โฮ ร้องไห้โฮโฮใช่ไหมอ่า ได้ เดี๋ยวน้องผาเขียนลงไปนะ ต่อไปให้น้องผาระบายสีเฉพาะถุงมือที่มีสระอำอ่ะ
มันที่ต่อยมวยอ่ะ
<laughs> ถุงมือที่มีสระอำอ่ะ มีอันไหนบ้างลองชี้ดูสิ
ชื่อฝรั่งใช่ไหม
ใช่
ตึ๊ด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 
ตึ๊ดตึ๊ด ไหนอันไหนอาชี้มาอีกทีเร็วเกินอ่ะ
ฝรั่งใช่ไหมตึ๊ด
มันตึ๊ดตึ๊ด
ตึ๊ด
ตึ๊ดน่ะ
ตึ๊ด
ต่อไปตึ๊ด
ตึ๊ด ตึ๊ด
อันนี้สระอะไร
สระเอ
โอ้ไม่เอา อ่ะ ต่อไปให้ลากเส้นไปหาคำว่าปู โอ้โห
อีกแล้ว
เหมือนจะตืดตืดปออูปูเป็นคำที่ผสมด้วยสระ
โอ้
โอเคโอ้โห
ผมอยากจะ
น่าทบทวนมันง่ายมากเลย ที่เหลือน้องผาทำเองนะคะบ๊ายบายนะครับลูกอ่ะ
โอเค หนึ่ง
น้องผาทำตรงนี้ได้เลยหกสีนะ
หนึ่งสองหกใช่ไหมครับ
โอ้ ได้หกสี
สองสามสี่ห้าหก
อ่ะ ถ้าเราจะใช้สีเมจิกก่อนน้องผาลากน้องผาลองลากกับนิ้วดูก่อนโอเคไหม เผื่อว่ามันผิดเส้นใช่ไหมครับลูก เพราะว่ามันมีเส้นพันๆกันด้วยใช่ไหม
ใช่ ดูดู มันสายไฟอ่ะ
อ่าใช่ลองดูก่อน อ่า ถ้าสมมุติเราคิดว่าเรามั่นใจแล้วเราเอาสีเมจิกลงได้เลย
โอเคเราหันเริ่มนะ
โอเค บ๊ายบายนะครับลูก
ว่าค่ะ
เก่งมาก
เร็วเราก็มีขุยอ่ะ
ไม่เป็นขุยค่ะ เราไม่ได้ระบายใช้สีเมจิกลากเส้นได้ แต่ถ้าระบายมันจะเป็นขุยๆ จับสมุดไว้ด้วย